วัสดีครับทุกคนครับ นี่คือเลื่อย ROCKY E ห้าพันแปด Pro รุ่นอัปเกรดใหม่นะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบ นี้เพิ่งออกมาเลย และนี่คือล็อตแรก นี่เลย มีอะไรอัปเกรดบ้างเราไปดูกันดีกว่าครับ อยู่ในมือผมเรียบร้อยครับ กับ ROCKY ห้าพันแปด E Pro อัปเกรดล่าสุดนะครับรุ่นปลายปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้มีการอัปเกรด สอง จุดใหญ่ๆด้วยกันครับ คือคอยไฟจากเดิมที่เคยเป็นคอยไฟของลุยฉีนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทที่เขาผลิตเจ้าตัวนี้นะครับ ได้เปลี่ยนมาเป็นไอปู้เรียบร้อยครับ และอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อเสียของ ห้าพันแปด ของ ROCKY มาโดยตลอดนะครับ คือข้อเหวี่ยง ตัวข้อเหวี่ยงของ ROCKY อันนี้เอามาจากของจริงให้ดูเลยนะครับ ที่มีปัญหาเยอะมากคือข้อเหวี่ยงขาดครับ นี่มักจะขาดจุดนี้ครับ ด้านที่ติดกับจานไฟหรือด้านที่ติดกับสเตอร์ ถ้าใครใช้แล้วเจอปัญหานี้นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ เป็นอาการเสียประจำรุ่นเลย ตัวนี้เลยครับ ข้อเหวี่ยงกับคอยไฟ มีอาการร้อนดับร้อนติดยาก ใครใช้ของเก่าก็เปลี่ยนคอยไฟเป็นไอปู้นะครับ หายแน่นอน ถ้าใครข้อเหวี่ยงขาดก็เปลี่ยนข้อเหวี่ยงของดีๆหน่อยใส่ แต่ว่าตัวนี้แก้ไขปัญหามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่านะครับ ว่าคอยไฟเนี่ยได้เปลี่ยนมาให้เป็นไอปู้จริงหรือเปล่า ส่วนข้อเหวี่ยงผมขอไม่แกะนะครับ เพราะว่าขี้เกียจรื้อ เรียบร้อยครับ จริงอย่างที่ว่าครับ ตัวนี้ได้เปลี่ยนคอยไฟมาเป็นไอปู้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สัญลักษณ์ไอปู้ ตัวนี้เลยครับ แก้ปัญหาอาการร้อนดับร้อนติดยากเรียบร้อยครับ ส่วนใครที่ซื้อไปนะครับ แล้วเอาไปสตาร์ทเครื่องเลย เครื่องเร่งไม่ขึ้นนะครับ อย่าลืมแกะที่อุดอากาศของเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า เขาอุดมาเนาะจากโรงงานครับผม ตัวนี้เลย แกะเปิดฝาออกมานะครับเอากรองอากาศออกมา มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ทุกคน ตรงนี้ครับ เห็นจุกจุกดำๆตรงนี้ไหมครับ นี่เลย แกะออกมาครับ ใช้ อะไรก็ได้ครับ แหลมๆงัดออกมา นี่ ออกมาจากตรงนี้เลยครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ จริงๆอ่ะบางบริษัทเขาก็ ยัดมาใส่ตรงนี้ไว้ครับ มันจะแกะง่าย แต่ว่า บริษัท ที่ประกอบของเครื่องตัวนี้เขาใส่มาที่คอปากคาบูเนาะ ก็เราก็ยัดกลับไปที่เดิมแล้วกันนะครับใครซื้อ แล้วอย่าลืมแกะออกด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเครื่องมันจะเร่งไม่ออกนะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยทำไมเครื่องไม่แรงมีปัญหาอะไร ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่เอาไปใช้งานนะครับเจ้าตัวนี้ผมแนะนำบาร์นะครับไม่เกิน สิบสองถึงสิบสอง หัวโตการใช้ประจำนะครับใช้ทุกวันใช้ตลอดใช้เรื่อยๆ สิบสอง สิบสอง หัวโตหรือ สิบหก ไม่เกินนี้ครับจะเหมาะกับคุณภาพเครื่องที่เขาให้มาเนาะเพราะว่าด้วยราคาที่มันไม่แพงถามว่าลาก ยี่สิบสอง ได้ไหมยี่สิบห้า ได้ไหมลากได้ครับเลื่อยใหม่ๆลากได้ทุกตัวแต่ความคงทน ระยะเวลาการใช้งานมันจะนานแค่ไหนว่ากันอีกเรื่องครับไม่อย่างนั้นเลื่อยเบนโตะหรือว่า Precision Tooling ตัวละเป็นหมื่นขายไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าคุณภาพเกรดของชิ้นงานไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกใช้บาร์ใช้โซ่ก็ให้ดูกับราคาเครื่องที่เราซื้อด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครเอาไปผ่าเป็นครั้งเป็นคราวบาร์ยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ไม่มีปัญหาครับไม่ได้ใช้ทุกวัน สองสาม วัน สามสี่ วันใช้ทีหนึ่งจัดเลยครับก็สรุปตัวนี้นะครับเปลี่ยนคอยไฟใหม่เป็นไอปู้เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่ให้หนาขึ้นดีขึ้นนะครับแก้ปัญหาข้อเหวี่ยงขาดข้อเหวี่ยงหักเรียบร้อยใครที่จะซื้อสนใจลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าเข้าเว็บไซต์ kerdkankaset ดอท คอม นะครับตอนนี้เข้าไปได้เลยนะครับเริ่มเปิดระบบให้ทดลองใช้ทดลองซื้อกันแล้ว นะครับผมโอเคขอบคุณครับ